สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันหยุดของเชฟต่างแดนนะครับ วันนี้ เราจะมาดูกันว่า เชฟต่างแดนจะทำเมนูอะไรในวันหยุดของเรานะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชม กับผมนะครับ มา ตามกันไปดูนะครับ ว่าจะทำอะไรในวันหยุดวันนี้นะครับ จะเป็นเมนูอาหารอะไรนะครับท่านผู้ชมครับโปรดติดตามชมนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึง บ้านพักของเชฟต่างแดนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ ว่า จะทำอะไรกันนะครับ ในวันหยุดของเชฟต่างแดนวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในครัวกันนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเดินทางมาถึง บ้านพัก ของเชฟต่างแดนกันแล้วนะครับ เรามาดูกันว่า เชฟป้อมจะทำอะไรในเมนูวันหยุดของเชฟต่างแดนวันนี้นะครับ สวัสดีครับเชฟป้อมครับ
สวัสดีครับ วันนี้เมนูวันหยุดเทปต่างแดนนะครับ วันนี้จะมีอาหารทานเล่นนะครับ จะมีนำเสนอสองเมนูด้วยกันนะครับ วันนี้ จะเป็น ยำ ปลาทอด สมุนไพรกรอบครับมันเป็นหนึ่งเมนูนะครับและอีกหนึ่งเมนูจะเป็น เมนูยำข้าวเย็นนะครับข้าวเย็นที่เราเหลือทานเนี่ยเราจะมาทำอะไรกัน
แต่ตอนนี้มันกลางวันนะครับยังไม่ได้เข้าเย็นไม่ได้นะครับต้องให้เข้ากลางวันนะฮะ
ข้าว ครับเราก็มาดู วิธีทำนะครับ เมนูแรกนะครับ ปลาทอดสมุนไพรกรอบมีอะไรบ้างครับ นะครับ อันแรกก็จะมี เนื้อปลากระพงนะครับเนื้อปลากระพง เราใช้เนื้อปลากระพงนะครับแล้วก็จะมี พวกผักสมุนไพรต่างๆนะครับจะมี โหระพาอันนี้เป็น ข่าสไลด์นะครับ ขิงซอย มี หอมแดงนะครับกระเทียมหั่นสไลด์ตะไคร้หั่นบางๆนะครับแล้วก็มีใบมะกรูดครับ แล้วก็ส่วนเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงก็จะมีมีน้ำยำนะครับน้ำยำนี่อันนี้เราปั่นเรียบร้อยแล้วน้ำยำส่วนผสมของน้ำยำก็จะมีนี่นะครับ กระเทียม รากผักชีพริกขี้หนูนะครับแล้วก็หอมแดงนิดหน่อยแล้วก็จะมีนี่นะครับปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลานะครับแล้วก็น้ำมะนาวครับ แล้วก็สูตรพิเศษของน้ำยำวันนี้เราจะนำเสนออีกอีกอย่างก็คือ เอ่อเราจะปรุงรส เพิ่มใช้ ซอสผัดไทยผสมด้วยนะครับซอสผัดไทยกับน้ำพริกเผานะครับเป็นสูตรพิเศษของอาหารวันนี้ครับผม ครับ
โอเคครับงั้นเชฟป้อมก็ เริ่มทำได้นะครับ
อันแรกนะครับเราก็ พริกไทยนะครับพริกไทยพริกไทยป่น นะครับ ใช้หมักปลานิดหน่อยนะครับแล้วก็เกลือนะครับเพื่อให้ มีรสชาตินิดหน่อยครับเกลือพริกไทย แล้วก็ จากนั้นก็ เคล้านะครับ ให้ ส่วนผสมเข้ากันนะครับ นี่ แล้วก็ ลงแป้งนะครับลงแป้งเลย แป้ง ลงแป้งนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เชฟป้อมก็ได้ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันร้อนแล้วนะครับเราก็ใส่ปลาลงไปทอดนะครับ ทอดด้วยน้ำมัน
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะครับไม่เยอะครับ ตอนนี้ก็กลับปลานะครับ สีสันออกมาได้สวยงามนะครับท่านผู้ชม ครับตอนนี้ก็ได้ปลาทอดที่สวยงาม เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เอาออกมา ใส่กระดาษพักน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำ ซอส ต่อนะครับโดยเชฟป้อมก็จะมา ทำให้เราดูนะครับท่านผู้ชมครับ
โอเคนะครับ โอเคนะครับ น้ำยำสูตรพิเศษนะครับ ก็จะมีนะครับ เป็นซอสผัดไทยครับเราสามารถซื้อหาได้ ทั่วไป จาก ท้องตลาดนะครับ ซอสผัดไทยจะมีความเข้มข้นนะครับ มีความคล้ายๆน้ำยำนะครับมีรส เปรี้ยวจากน้ำมะขาม หวาน เค็มนะครับ เหมาะสำหรับทำยำนะครับ เมื่อเดือดแล้วซอสผัดไทยเอามาทำน้ำยำนะครับควรจะผ่าน ความร้อนนะครับทำให้ร้อนก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย นี่นะครับเพิ่มรสชาติความอร่อยเข้มข้นเพื่อ น้ำพริกเผานะครับ สักสองช้อนเลย เข้มข้นครับ เมื่อความร้อนได้ก็ ปิดไฟได้เลยนะครับในซอสเข้มข้นแล้วก็ยังมีนะครับ สูตรพิเศษนะครับก็ผสมกับ น้ำยำครับของเรารสชาติจัดจ้านครับ เผ็ด เปรี้ยวทุกรสนะครับเป็นน้ำยำที่เราปั่นที่มีกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับ นะครับ ลงไปเพิ่มเลยครับนี่ น้ำยำนะครับ ได้น้ำยำ สูตรเข้มข้นนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับในเมื่อเชฟป้อมทำ ซอสเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะทอดเครื่องสมุนไพรนะครับท่านผู้ชม
ครับ
กันเอาสมุนไพรมาคลุกแป้งนะครับ
อันนี้เริ่มจาก ที่ ชิ้นใหญ่ก่อนนะครับเป็น ข่านะครับข่ากับ ขิงซอยนะครับอันนี้รวมกันเลยนะครับ ครับ โอเคครับตอนนี้เราก็จะนำนะครับ เริ่มจากกันครับ ขิงข่านะครับตะไคร้นะครับ เราเคลือบแป้งนิดหน่อยครับลงทอดก่อนครับ จะได้ความกรอบจะได้ ทานง่ายครับทานได้ทุกอย่างครับถ้ากรอบเนี่ย
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้สมุนไพรทอดกรอบของเราก็เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเชฟป้อมจะมา ทำให้เราดูนะครับว่ายำสมุนไพรทอดกรอบวันนี้ จะทำอย่างไรนะครับ
เอา เอาปลา เรียงได้นะครับ เรียงให้สวยงามตามสไตล์ของเราได้นะครับ
ตอนนี้เชฟป้อมก็เริ่มเรียงปลา ลงในจานแล้วนะครับท่านผู้ชม
ครับ ต่อไปเราก็เอา น้ำซอสเราที่เราเคี่ยวนะครับ
ว้าว
เหนียวนะครับจะเหนียวเข้มข้นนะครับสีสัน รสชาติจัดจ้านนะครับ ครับอย่างนี้นะครับ
ราดบนปลานะครับ โอ้สีสันสวยงามมากนะครับคุณผู้ชม
ครับต่อไปนะครับเราก็ตามด้วยนี่นะครับสมุนไพรกรอบที่เราทอดกรอบนะครับ เลยนะครับ เมนูนี้รับรองครับว่า อร่อยแซ่บแน่นอนครับผม เมนูเพื่อสุขภาพนะครับ สมุนไพรไทยของเรานะครับ ทานได้หมดเลยนะครับทอดกรอบแล้ว
ครับ ตอนนี้เมนูสมุนไพร เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่งด้วย ยอดโหระพานะครับ แล้วก็ ดอกพริกครับ เป็นเมนูสมุนไพร ทอดกรอบ ยำปลาสมุนไพรทอดกรอบนะครับ เมนูเพื่อสุขภาพ ทานได้ ต้านโควิดด้วยนะครับเมนูนี้ เพื่อให้ ร่างกายของ เรามีสุขภาพที่ดีนะครับทานสมุนไพรไทย นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเมนูวันหยุด เชฟต่างแดน วันนี้นะครับ ยำปลาสมุนไพร ทอดกรอบ พร้อมขึ้นโต๊ะ สำหรับ เชฟต่างแดนในวันหยุดวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา เทสกันนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ
ครับหลังจากที่ผมทำ ปลาทอดสมุนไพรกรอบในในเมนู
โอ้โห
วันหยุดวันนี้นะครับ
น่าทานจัง
ก็เชิญเชฟ อาวุโสของเรานะครับมาช่วยเทสและให้คะแนนหน่อยว่า อาหารจานนี้จะเป็นยังไงครับนะครับ
ได้ครับ ครับ
นะครับก็มี
น่าทานจัง
ก็มีนะครับปลานะครับ
อืม นี่นะอยู่นอกยังมีสมุนไพรยังมีสมุนไพรกรอบอีกนะ
นี่ครับนี่ซอสนะครับข้างบนนะครับแล้วก็ นี่ทานได้ทุกอย่างนะกรอบครับ
อืม
ครับ เอาครับเชิญครับ
เออ น่าทานจัง นี่ครับ
เป็นไงบ้างครับรสชาติครับ
อืม บอกตรงเลยรสชาติ super excellent ดีมากเลย เพราะมาที่นี่ ยังไม่ได้ชิมรสชาติอาหารไทยแบบนี้ รสชาติแบบนี้ สุดๆของลูเซิร์นเลยครับ
ครับผมครับ
ครับผมก็ขอบคุณ ครับทั้งสองท่านนะครับ ทั้งเชฟป้อมแล้วก็เชฟอาวุโสของเรานะครับ ซึ่งมา ชิมอาหารฝีมือ ของเชฟป้อมในวันหยุดวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กด
ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณครับ